หน่วยการเรียนรู้ บ้านแสนสุข เนื้อหาในการเรียนรู้ 1. ความหมายและประโยชน์ของบ้าน 2. พื้นที่และบริเวณรอบบ้าน 3. ประเภทและส่วนประกอบของบ้าน 4. ห้องต่างๆภายในบ้าน และ 5. การรักษาความสะอาด
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูป้าแอ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูพี่แพรค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดบ้านและบริเวณบ้านของเราค่ะ
ค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กัน เรามาท่องคำคล้องจองบ้านหลังหนึ่งกันก่อนนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆทำท่าทางประกอบไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆพร้อมไหมยังคะ เด็กๆพร้อมแล้วทำท่ากันเลยค่ะ ตัวฉันมีบ้านหลังหนึ่ง เป็นที่พักที่พึ่งทุกเวลา ฉันช่วยพ่อแม่ปลูกผัก เลี้ยงปลา กวาดบ้านถูบ้านดูงามตา ช่วยกันรักษา ให้น่าอยู่เอ่ย บ้านคือสถานที่ที่สมาชิกในครอบครัวของเราอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะ คนเรามีบ้านเป็นที่อาศัยใช่ไหมคะเด็กๆสัตว์ล่ะคะสัตว์เด็กๆคิดว่ามีบ้านไหมคะมีบ้านไหมคะพี่แพร
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะปูนี้จะอยู่ตรงไหนคะ
ปูก็จะอยู่ในรูค่ะรูปูนะคะ
รูปูใช่ไหมคะไก่ล่ะคะ
ไก่ก็จะอยู่ในเล้าค่ะ
ถ้าหมูล่ะคะพี่แพร
หมูก็จะอยู่ในคอกของมันนะคะ
ถ้านกล่ะคะ
นกก็จะบินจิ๊บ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 ไปที่รังของมันค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งคนและสัตว์ก็ต้องมีที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราไปดูบ้านที่น่าอยู่จะต้องเป็นยังไงคะคุณพี่แพร
ค่ะบ้านจะน่าอยู่จะต้องคอยดูแลรักษาความสะอาดอยู่เสมอนะคะเด็กๆจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตกแต่งให้สวยงามและต้องรู้จักป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านด้วยนะคะเด็กๆ
ค่ะทีนี้เด็กๆก็ไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะตามไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของคนมีหลายแบบและมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เช่นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ อพาร์ตเมนต์ บ้านเรือนแพ บ้านกระท่อม ซึ่งแต่ละแบบใช้วัสดุในการสร้างบ้านที่แตกต่างกัน เราควรจะดูแลรักษาบ้านให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาด เช่น ไม้กวาดดอกหญ้า ใช้กวาดขยะ ที่โกยขยะ ใช้โกยขยะ ไม้กวาดหยักไย่ใช้กวาดหยักไย่บนเพดาน ไม้ขนไก่ใช้ปัดฝุ่น ถังน้ำและไม้ถูพื้น ใบงานนะคะเด็กๆ หน่วยบ้านแสนสุข ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพตัวเลขที่สัมพันธ์กัน ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านเขียนคำตามรอยประ แล้วเขียนคำที่กำหนดให้พร้อมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เด็กๆ และทุกคนในบ้าน มีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของบ้านนะคะทำให้บ้านของเราน่าอยู่น่าอาศัยนะคะ
ค่ะและดูแลรอบๆบ้านของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูป้าแหว
คุณครูพี่แพรค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ